สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูอำนวยนะคะในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะลูก เมื่อชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมาเราเรียนเรื่อง ประวัติความเป็นมานะคะลักษณะคำประพันธ์แล้วก็เนื้อเรื่องแล้วก็คุณค่าของ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ชั่วโมงนี้คุณครูจะ มา พูดถึงบทวิเคราะห์กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงกันนะคะก็คือวิเคราะห์วรรณคดีลูก เอามาดูสิคะว่าบทนี้นะคะกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงให้นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะชั้นม สอง เปิดหน้า เก้าสิบสาม นะคะดูไปพร้อมๆกับครูก็ได้นะคะถ้าใครไม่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 ไปหยิบหนังสือนักเรียนก็สามารถฟังครูไปได้นะลูกอ่านมาดูค่ะ บทกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงเป็นพระราชนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมทิเบศหรือเจ้าฟ้ากุ้งที่เรียนรู้จักที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะโดยเรียบเรียงในรูปกาพย์ห่อโคลงที่พรรณนาธรรมชาติ ทั้งชมนกชมไม้ชมสัตว์บกและสัตว์น้ำลูกทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้รับความรู้ความเข้าใจธรรมชาติของพืชของสัตว์ชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยกลวิธีการประพันธ์ที่เข้าใจง่ายสื่อความหมายได้ชัดเจนจนเกิดเป็นจินตภาพไอจินตนา จินตภาพที่น่าสนใจก็คือมองเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ดังจะเห็นได้จากคุณค่าในด้านต่างๆดังนี้นะคะดูว่ามีด้านอะไรบ้าง ด้านแรกคือคุณค่าด้านเนื้อหาลูก ด้านเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาเชิงบันทึกการเดินทาง ตามแบบฉบับของนิราศ แต่ไม่มีการคร่ำครวญถึงการพลัดพรากจากนางอันเป็นที่รักนะคะธรรมดาที่เราเรียนนิราศ นิราศภูเขาทองตอนม หนึ่ง ก็จะพลัดพรากจากคนรักใช่ไหมคะแต่อันนี้จะไม่คร่ำครวญถึงสิ่งที่พลัดพรากแต่เป็นการบรรยายเพียงธรรมชาติที่พบเห็นนะคะเป็นการชมธรรมชาติที่พบเห็นระหว่างการเดินทางลูก และความสนุกสนานตลอดระยะเส้นทางที่เสด็จเสด็จก็คือไปจากท่า เจ้าสนุกไปถึงนะคะถึงพระพุทธบาทนะคะถึงท่าเจ้าสนุกเนี่ยไปถึงพระพุทธบาทเท่านั้นทำให้นิราศเรื่องนี้มีคุณค่าในด้านเนื้อหาดังนี้ นะคะมีคุณค่าด้านเนื้อหาคือมีความรู้ คือ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดริ้วขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณก็เหมือนสมัยปัจจุบันริ้วขบวนที่แต่งตั้งนะคะสถาปนารอสิบน่ะคือ ริ้วขบวนที่มีขบวนช้างขบวนม้าแล้วก็มีฉัตรอะไรต่างๆนะคะนี่คือริ้วขบวน สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์ ในกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงเนี่ย ให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตและลักษณะของสัตว์แต่ละชนิด นะคะ เป็นประโยชน์ในการศึกษาธรรมชาติในการดำเนินชีวิตของสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเช่น มีครูยกตัวอย่างในหนังสือของนักเรียนเช่นคำว่างูเหลือมคอกระหวัดไม้ หางกระหวัดไว้ใฝ่อาหาร วิดน้ำในห้วยทานโพงไปมาเอาปลากินก็คือเขาบอกว่างูเหลือมเวลามันจะกินอะไรมันก็จะเอาหางเนี่ยตวัด รัดไว้นักเรียนก็เห็นนะคะมันก็จะเห็นภาพพจน์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะต่อไป คุณค่าด้านเนื้อหาข้อต่อไปลูก นะคะข้อที่สามสะท้อนให้เห็นสภาพความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ บททรงบอกเล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่มีสัตว์และพืชนานาพันธุ์ ผ่านสำนวนภาษาที่ไพเราะคมคายนะคะ ก็คือ ที่เขาบอกว่าใช้สำนวนภาษาที่มีความไพเราะมากเลยนะคะในเช่นบอกฝูงช้างสล่างใหญ่น้อยพังพาย ทอกโทนพินายหลายถ้ำท่วน ทองแดงเผือกเนียมรายในเหล่า ลงท่าน้ำดำป้วนเล่นร้องฮูมแปนนี่คือบรรยายนะคะเรื่องว่าช้างมาชอบเล่นน้ำในลำธารมี ช้างพลายตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะนี่คือบรรยายด้วยสำนวนภาษาที่ ที่คมคายก็คือสละสลวยลูกตอนนี้ต่อไปดูข้อสี่ ได้รู้จักชื่อพันไม้และสัตว์ชนิดต่างๆที่ไม่เคยรู้จักหรือสูญพันธุ์ไปแล้วก็ดีวรรณคดีเรื่องนี้จึงช่วยประเทืองปัญญาก็คือช่วยทำให้สติปัญญาผู้อ่านมีความรู้ความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันอันนี้คือด้านเนื้อหาลูกนะคะ ต่อไป คุณค่าด้านวรรณศิลป์ เรามาถึงด้านที่สองเรามีมาวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ด้านวรรณศิลป์คือการใช้คำภาษานะคะที่แต่งใน กาพย์ห่อโคลงบทนี้ หนึ่ง ใช้คำให้เกิดจินตภาพจินตภาพคือมองเห็นภาพที่ชัดเจนกวีก็เลือกใช้คำที่เข้าใจง่ายสื่อถึงอากัปกิริยาของสัตว์ชนิดต่างๆ ทำให้ผู้อ่านจินตนาการภาพธรรมชาติของสัตว์ได้อย่างชัดเจนก็คือเห็นภาพชัดเจนเลยเช่น กวียกตัวอย่างว่างูเขียวรัดตุ๊กแก ตุ๊กแกแก่คางแข็งขยัน กัดงูงูยิ่งพันอ้าปากง่วงล้วงตับกินเห็นไหมที่บอกว่าตับแก่ตับแก่ที่นักเรียนเห็นก็จะเห็นว่างูเขียวเนี่ย รัดตุ๊กแกไว้ตุ๊กแกก็แก่แล้วนะคะไม่มีเรี่ยวแรงแต่ก็กัดงูงูก็ยิ่งพันตุ๊กแกมันก็กัดต่อสู้แต่งูก็ยิ่งพันที่จะล้วงเอากินตับเอาไปกินนี่คือที่นักเรียน ได้เห็นปู่ย่าตายายบอกเลยค่ะเดี๋ยวถ้าไม่นั่นอะไรเงี้ยจะเอาตุ๊กแกนะที่มันร้องเรียกต่างๆที่นักเรียนได้ยินนะนี่คือการเกิดจินตภาพลูกต่อไปข้อที่สอง การใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ การใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติเนี่ยกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงมีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติช่วยให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจนเกิดอารมณ์ความรู้สึกคล้อยตามนะคะความรู้สึกคล้อยตามดังเช่นคำประพันธ์ว่า กรองทองตีครุ่มครึ้มเดินเรียงท้าตะเลิงเติงเสียงครุ่มครื้นเสียงปี่รี่เรื่อยเพียงกระเวก แตนแตนแตรฝรั่งขึ้นวูวูเสียงสังเห็นไหมนี่คือ เรียนเสียงธรรมชาตินะคะเรียนเสียงธรรมชาติให้เห็นนี่นักเรียนดูในหนังสือก็ได้นะคะนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นต่อไปคุณค่าด้านด้านวรรณศิลป์ข้อที่สามลูกการเลือกใช้คำที่มีเสียงสระเดียวกัน ในกาพย์และโคลงบทที่ห้าสิบสองเป็นบทหนึ่งที่มีกลวิธีในการแต่งที่ดีเลยนะคะเป็นเป็นการแต่งที่บอกว่าเล่นเสียงสระเดียวกันคือเช่น ดูหนูสู่รูงูงูสุดสู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่หนูมูทูเห็นไหมคะนี่คือการต่อสู้ระหว่างหนูกับงูเล่นสระอูสระอูสระอูนี่คือการเล่นเสียงสระเดียวกันนะคะต่อไปข้อที่สี่ลูกด้าน ข้อที่สี่ การเลือกใช้คำสัมผัสทำให้เกิดความไพเราะ ซึ่งหมายถึงสัมผัสสระและสัมผัสอักษร นะคะ เป็นการเน้นความไพเราะของเสียงในวรรคเป็นการ เน้นเล่นเล่นสัมผัสสระและสัมผัสอักษรนะคะเช่นยูงทองย่องเยื้องย่างรำรางชางช่างฝ่ายหาง ปากงอนอ่อนสำอางช่างลำเล่นเต้นตามกันเห็นไหมนักเรียนเห็น ยูงทองไหมนกยูงเวลามันลำแผนนี่คือการเล่นคำสัมผัสอักษรให้มีความไพเราะมากขึ้นต่อไปข้อห้าการใช้ความเปรียบอุปมา เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนหรือคล้ายกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือใช้คำเปรียบเทียบ เปรียบเทียบจะมีคำว่าดุจเหมือนดังราวกับประหนึ่งเฉกเช่นนะคะนี่คือคำในคำประพันธ์เช่นคำว่าเสียงปี่รี่เรื่อยเพียงการเวกเห็นไหมคะก็คือจะใช้คำ เล่นคำอันนี้ใช้การเปรียบเทียบต่อไปข้อที่หกลูกข้อที่หกคือการเล่นคำพ้อง นะคะข้อที่หกคือการเล่นคำพ้องอ่าข้อที่หกการเล่นคำพ้องเป็นการใช้คำเดียวในความหมายที่ต่างกันเห็นไหมคะคำพ้องก็คือคำว่าลิงหัวลิงหมากลางลิงต้นลางลิงแลหูลิง ลิงไต่กระไดลิงลิงโลดคว้าประสาลิงอันนี้คือเล่นคำพ้องนะคะคำพ้องคำว่าลิง นะคะลิง ต่อไปการเรียบเรียงคำการเรียบเรียงคำคืออะไรการเรียบเรียงคำก็คือขึ้นต้นด้วยกาพย์และโคลงเป็นการแต่งด้วยเนื้อความในโคลงนะคะก็เล่นคำการเล่นคำต่อไปมาดูวิเคราะห์ด้านสังคมลูกการวิเคราะห์คุณค่าด้านสังคมนะคะข้อแรก สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนากล่าวคือจากความเป็นมาของ การทรงพระนิพนธ์เรื่องนี้กาพย์ห่อโคลงเนี่ยประพาสธารทองแดงระบุว่าทรงนิพนธ์ในโอกาสตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระราชบิดาไปนมัสการก็คือไปกราบไหว้คำว่านมัสการเนี่ยไปกราบไหว้พระพุทธบาท ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมอันนี้คือที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาด้วยเนาะ ต่อไปข้อที่สองนะคะนี่ด้านสังคมสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการแต่งกายได้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่สำคัญประการหนึ่งคือ วัฒนธรรมการแต่งกายของสตรีก็คือของผู้หญิงในวัง ในวังในสมัยอยุธยานะคะว่า แต่งกายอย่างไรนักสนมกรมชนีแม่ นักสนมกรมชะแม่มี่ขี่ช้างกรูบรูปรมใจ พักตราอาผ่องใส นุ่งห่มโอโสภาจริงก็คือมีการนุ่งห่มสบายที่นั่งช้างอะไรเนี่ยนี่คือสมัยอยุธยานะคะสะท้อนให้เห็นการแต่งกายผู้หญิงในวังนะคะที่มีการเลือกสรรเสื้อผ้าสวยงามนะคะผู้หญิงที่อยู่ในวังก็ต้องแต่งเสื้อผ้าที่สวยงามสีสันที่มีดิ้นทองไหมทองเนี่ย ก็จะทำให้เวลาลมพัดก็จะเห็นริ้วพัด สวยงามนะคะต่อไปข้อที่สามลูก สะท้อนให้เห็นถึงธรรม ธรรมเนียมการเสด็จทางสถลมารคก็คือทางบกทางน้ำที่ สถลมากก็คือทางบกแต่ถ้าชลมากก็คือทางน้ำลูกก็คือกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมทิเบศเนี่ยได้สะท้อนเห็นถึงธรรมเนียมการเสด็จทางสถลมากหรือเสด็จพระราชดำเนินทางบกเห็นไหมที่บอกสถลมากคือทางบกของพระมหากษัตริย์นะคะให้เห็นเลยว่า มีขบวนเสด็จขบวนอะไรนักเรียนสามารถดูในหนังสือด้านหลังได้เลยนะคะขบวนเสด็จที่นักเรียนจะต้องเห็นอยู่หน้าที่ หน้าหน้าที่นักเรียนมองเห็นคือหน้าสุดท้ายของคำประพันธ์หน้าเก้าสิบสองลูกนะคะมีขบวนเสด็จที่ ทหารแต่งแล้วก็มีฉัตรสีทองนะคะอันนี้คือสะท้อนให้เห็นขบวนเสด็จต่างๆนะคะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นักเรียนไปดูในหนังสือประกอบในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมประกอบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน